มาเจองานใบตองแล้วก็รู้สึกว่าเป็นงานที่ทำแล้วเหมือนอยู่ที่บ้านนายจ้างใจดีมากค่ะการเดินทางก็สะดวกซีแอตเทิลเป็นเมืองที่สวยมากคือเราไม่ต้องที่จะต้องไปไกลเหมือนทุกอย่างมันดีไปหมดเลยต้องพูดภาษาอังกฤษตลอดเงินที่ได้มาจริงๆจะเป็นมาจากทิปมากกว่าทิปได้เยอะกว่า
อืม
rate อีกนะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะก็มาพบกับพี่ๆ ALC อีกแล้วเนาะกับงาน Job of the Week ประจำสัปดาห์นะคะ ทุกๆวันเสาร์5โมงเย็นนะคะ วันนี้เราจะไปพบกับงานอะไรคะพี่รัฐ
วันนี้นะเราจะพากันไปในเมืองนะคะ เมืองที่แบบว่าเป็นเมืองที่มีเสน่ห์ที่อยู่ในเมือง มีแสงสีนะคะ ก็คือเมืองซีแอตเทิลนะคะ
แล้วตอนนี้เรากำลังอยู่ในร้านอะไรคะแบบดูจากป้ายด้านหลัง
ไปด้านหลังเลยนะคะ เป็นร้านอาหารที่มีชื่อเสียงที่อยู่ใน downtown คือร้านใบตองนะคะโอเค
ใบตอง
แต่วันนี้เราก็ไม่ได้มารีวิวเองใช่ไหมพี่สาย
ใช่ค่ะ
เราเอาน้องที่เคยไปนะคะไปทำงาน่ที่ร้านใบตองมาเล่าประสบการณ์ให้เราฟังก็มาตอบคำถาม
ใช
นะคะใครที่ยังแบบว่าเล็งๆงานที่แบบว่ายังไม่ตัดสินใจนะคะ ว่าจะเลือกงานไหนยังไงสำหรับปี 2021 อันนี้พี่รัฐก็เตรียมคำถามมาถามน้องที่เคยทำงานร้านใบตองมาให้
เดี๋ยวเราไปพบกับน้องกันเลยเนาะ
โอเค
ค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ชื่อกุ๊กกิ๊กนะคะนิชนันค่ะ ตอนนี้อยู่ปีที่4มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒค่ะ เคยไป work มาปี 2019 ค่ะ
โอเค
เดี๋ยวก่อนอื่นต้องถามเลยว่าทำไมเราถึงเลือกงานใบตอง
อืม
ต้องแล้ว
ถ้าถามว่าทำไมถึงเลือกงานใบตองนะคะก็เพราะว่าเหมือนเราอะตอนแรกก็ยังไม่รู้ว่าแบบเออจะลงงานอะไรดีแต่รู้ scope งานว่าแบบเออเราอยากทำร้านอาหารนะแล้วเหมือนก็เราก็บอกไปทางอเมริกัน เลิร์นนิ่งว่าเออเนี่ยเราอยากทำงานแบบนี้แบบนี้แล้วพี่เขาก็เหมือนแนะนำงานส่งงานมาให้เราดูอะค่ะแล้วเราก็มาเจองานใบตองแล้วก็รู้สึกว่า เอองานเนี้ยน่าสนใจนะมันแบบอยู่ใน location ที่ดีแล้วก็ rate ราคาดีเหมือนทุกอย่างมันดีไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าเออมัน
ดีไปหมดเลยการเดินทางใช่ไหม
ใช่การเดินทางก็สะดวกอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออเนี่ยมันเป็นร้านอาหารไทยด้วยเรามีความแบบคุ้นเคยกับเมนูอาหารไทยอยู่แล้วน่าจะแบบใช้ตรงนี้ในงานได้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราเลือกงานนี้แล้วกัน
อืม
เหมือนกับคำที่พี่ขึ้นสไลด์ไว้ใช่ไหมว่าแบบงาน
ว่า
ใช
นี้พูดได้คำเดียวเลยว่าเลิศจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
่ ใช่ ค่ะ
ก็เดี๋ยวน้องกุ๊กกิ๊กแนะนำหน่อยเนาะว่าตัวร้านเนี่ยมันอยู่แบบบริเวณไหนของอเมริกาเดี๋ยวเราไปดูที่แผนที่กันด้วย
ค่ะสำหรับงานใบตองนะคะคือทางร้านเนี่ยจะมีหลายสาขามากส่วนสาขาที่กิ๊กได้ไปทำนะคะคือสาขาของรัฐวอชิงตันค่ะ ก็คือเมืองที่ไปทำจะอยู่ในซีแอตเทิลนะคะซึ่งเขาจะมีหลายสาขามาก
ก็ ทั้งหมดในซีแอตเทิลนะทั้งหมดก็จะมีทั้งหมด3สาขานะคะก็จะมีสาขาใน
ๆค่ะ
downtown ที่กุ๊กกิ๊กทำนะคะซึ่งเป็นย่านท่องเที่ยว
ใช่ใช่ค่ะ
ที่มีชื่อเสียง่ของซีแอตเทิลเลยนะอยู่ตรงนั้นเลยที่กุ๊กกิ๊กได้ทำสาขานั้นนะแล้วก็อีกหนึ่งสาขาก็จะอยู่ด้านนอกนิดนึงแต่ไม่ไกลจาก
ใช
downtown มากและอีกที่หนึ่งก็จะมีอยู่ที่โอเรกอน
ลองแนะนำตัวซีแอตเทิลหน่อยสิว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวแบบที่ไหนบ้างนี่
ใช่ค่ะงั้นขอแนะนำใกล้ๆกับที่ทำงานก่อนนะคะ ก็จะมี Pike Place Market ค่ะ เป็นตลาด แต่มันไม่ใช่ตลาดสดธรรมดานะคะ มันจะเป็นตลาดที่เหมือนแบบรวมสีสันของหลายชาติมาอยู่ที่ตลาดเนี้ยค่ะ แล้วก็จะมีพวกมีดนตรีมาโชว์บ้าง มีการโชว์ของทางร้านอาหารเองอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ใช่ก็จะเป็นรูปที่โชว์อยู่ตอนนี้ แล้วก็แถวนี้นะคะจะมี Starbucks สาขาแรกของโลกแล้วก็ Starbucks Reserve สาขาแรกของโลกก็จะอยู่ในแถบใกล้เคียงกันค่ะ แล้วก็
ที่อยู่ใกล้ๆกับทางตลาดใช่ไหม
ใช่ค่ะอยู่ใกล้กับ Pike Place เลย
ที่แบบ เป็น Public Market
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็จะมีที่เด่นๆอีกที่หนึ่งก็คงเป็น Space Needle กับกำวอลอะค่ะก็คือกำแพงที่เป็นหมากฝรั่งไปติดติดไว้ก็คือจะมีหลายคนมากที่แบบจะไปเพราะว่าจะไปถ่ายรูปตรงนี้นะคะเพราะว่าก็เป็นสถานที่ที่มีชื่อเสียงเหมือนกัน
อ๋อ อ่า ที่เป็นกำแพงที่หมากฝรั่งเยอะๆนั่นใช่ไหมแล้วเราไปถ่ายหรือยัง
ใช่ ใช่ หนูไม่ได้ไปถ่ายเพราะหนูกลัวหนูรู้สึกว่าหนูกลัวเชื้อโรคหนูก็เลยไม่ได้ไปถ่ายแต่สวยค่ะสวยอยู่
ถ่ายยัง เนาะพี่ตอนแรกพี่ไปเนี่ยเพื่อนพาไปเนี่ยไม่ได้รู้รายละเอียดมาก่อนพอไปจริงๆก็ไปหาค่อยไปหาข้อมูลอุ้ย
ใช่ ใช่มันมีข้อมูลเบื้องหลังเราก็แบบต้องไปหาลองอ่านดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมไปถ่ายรูปมาเรียบร้อยแล้วพี่ก็เหมือนไปจับด้วย
หนูไม่กล้าหนู
พี่รัฐไปจับด้วยเหรอ
ใช่
ก็เลยแบบ
พี่ก็แบบโอ้ยพอพี่ดูข้อมูลแล้วพี่อุ้ย แต่ต้องไปต้องไปต้องไปอยู่ใกล้ๆกับตลาดนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะอยู่ใกล้กัน
ตรงนี้ก็ดังเหมือนกันทุกคนที่ไป
ใช่
ซีแอตเทิลก็ไปตามหา
เราอย่างรูปด้านล่างอย่างเงี้ยที่เป็นพวก
อ่า
National Park เนี่ยเราได้ไปไหมอย่างในรูปนี่เป็นโอลิมปิกใช่ไหม
อ๋อ
National Park
ของกิ๊กนะคะกิ๊กได้ไปตรง Ladder Snake อะค่ะตรงไปกิ๊กไป hiking ไปเดินเขาไปดูธรรมชาติซึ่งกิ๊กจะบอกว่าแบบซีแอตเทิลเป็นเมืองที่ park สวยมากคือเราไม่ต้องที่จะต้องไปไกลคือเราอยู่ park เนี่ยเราก็รู้สึกเหมือนแบบเราได้ไปเที่ยวแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
park เขาสวยมากๆอยู่แล้ว
ก็ไม่จำเป็นต้องแบบว่าไปเมืองอื่นหรืออะไรคือมันมีความลงตัวที่อยู่ในซีแอตเทิลทุกอย่างเลย
ใช่ ใช่
ถ้ามีโอกาสถ้าใครมีโอกาสที่ทำวีซ่าที่จะไปเที่ยวแคนาดาแวนคูเวอร์อะไรเงี้ยที่ซีแอตเทิลถ้ามีเวลาก็สวยเหมือนกัน
ก็ไปต่อได้ ใช่
ก็แนะนำแล้วน้องกุ๊กกิ๊กได้ไปขึ้นที่ในรูปไหมที่หมุนหมุนเนี่ย
ไม่ได้ไปค่ะแต่ว่าสเปนนิโดก็ไม่ได้ไปเหมือนกันแต่เหมือนแบบ
อืม
ตอนแรกจะได้ไปแล้วแต่เหมือนติดบางอย่างก็เลยไม่ได้ไปแต่ก็เสียดายรู้สึกว่าแบบเป็นที่ที่ควรไปเพราะว่ามันแบบเราขึ้นไปที่สเปนนิโดใช่ไหมคะมันจะแบบหมุนให้เห็นรอบเมืองซีแอตเทิลหมดเลยแล้วก็รู้สึกว่าถ้าไปก็คงอาจจะเป็นประสบการณ์ที่ดีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เขากลางคืนเขาก็ไม่ปิดนะ
ใช่
แต่ว่าเหมือน
ใช่ค่ะ
ดึกๆอ่ะ พี่ก็เห็นแบบว่าเขาก็เปิดแล้วก็มีแบบ
ใช่
ยังคนยังแบบต่อแถวซื้อบัตรขึ้นเต็มเลย
ใช่คนเยอะค่ะ
แลนด์มาร์คที่แบบเด่นๆสตาร์บัคเนาะสาขาแรก
สตาร์บัคสาขาแรกใช่ค่ะ
ถ้าไปต้องไปแบบว่าไปทีไรคนก็เยอะตลอดอะนะที่จะถ่ายรูป
ใช่เรา ใช่ค่ะแล้วถ้าเป็น Starbucks Reserve สาขาแรกเขาก็จะมีพวกแบบโชว์ทำกาแฟเลยของ Starbucks ก็แบบเออเมล็ดกาแฟเขาเป็นยังไงแล้วเลือกมายังไงยังไงมันเป็นเหมือนแบบอยู่ในมันอยู่ในร้านเขาเลยชิ้นใหญ่มาก
เดี๋ยวเราไปดูตัวงานกันดีกว่าเนาะ
ค่ะ ใช่ มาเข้าที่ตัวงานกันเลยนะคะตัวงานเนี่ยตำแหน่งงานทำตำแหน่งอะไรคะ
ตำแหน่งงานของกิฟนะคะคือ Server Assistant ค่ะก็คือผู้ช่วยของเซิร์ฟเวอร์หรือเราจะเรียกสั้นๆว่า
อืม
Busser นะคะก็จะเป็นพวกแบบช่วยเหลือเซิร์ฟเวอร์เลยในการที่จะจัดโต๊ะอาหารให้น่าให้แบบมันเป็นไปตามร้านอาหารนะคะแล้วก็จะช่วยเติมน้ำให้ลูกค้าหรือว่าเก็บจานที่ลูกค้ากินเสร็จแล้วประมาณเนี้ยค่ะแล้วก็เหมือนแบบเราก็จะประสานงานกับเซิร์ฟเวอร์ว่าเออลูกค้ามีลูกค้าเข้ามานะเขาต้องการเซิร์ฟเวอร์นะอะไรเงี้ยเราก็จะเป็นคนบอกเขาค่ะ
ค่ะ ตอนนั้นคือที่เราทำงานนะคะก็คือได้ rate อย่างเดียวหรือว่าได้ทิปจากเซิร์ฟเวอร์ด้วยเขาแบ่งให้
อ๋อใช่ค่ะเราได้ทิปจากเซิร์ฟเวอร์ด้วยค่ะเซิร์ฟเวอร์ก็จะแบ่งให้ซึ่งมันจะเป็นแล้วแต่ร้านนะคะคืออย่างกิ๊กเนี่ยมีโอกาสได้ไปทำหลายสาขาอยู่แล้วก็ได้ไปทำตัวที่มันเป็น
อืม
food truck อะค่ะ
food truck อือฮึ
ก็ อย่าง food truck เนี่ยเราจะได้รับทิปโดยตรงเลยเพราะว่าจะมีแค่เราเป็นคนที่ตักอาหารให้ลูกค้ากับคิดเงินนะคะทิปก็จะเป็นของเราหารกับคนที่เป็นพ่อครัวใน
ค่ะ
food truck แต่ว่าถ้าเป็นร้านอาหารเซิร์ฟเวอร์จะเป็นคนแบ่งทิปมาให้เราอีกทีค่ะโดยเขาจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ว่า เขาจะให้ทิปเราจากเป็นกี่เปอร์เซ็นต์จากทิปที่เขาได้มาค่ะแต่ก็คือได้
สาขานั้นน่ะตอนที่พี่ไปเยี่ยมเราเนาะคนเยอะมาก
ใช่มันเป็นเหมือนแบบร้าน
เยอะมากจริงๆเป็นสาขาที่อยู่ในแบบ
ใช่ดาวเทา
ตรงกลางเลยใน downtown
ใช่
แล้วย่านท่องเที่ยวแล้วคนนี่ผู้คนก็จะแบบเหมือนไปกินข้าวเฉพาะร้าน
ใช่
Bai Tong เลยคนเยอะมากอาหารก็อร่อยแล้วในร้านเนี่ยพี่รัฐสังเกตดูอ่ะคือพี่ไม่ค่อยเห็นคนไทยที่เป็นแบบพนักงานที่มาดูแลหรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นพนักงานเสิร์ฟหรือว่าแม้กระทั่งเป็นผู้ช่วยอย่างเงี้ยค่ะไม่มีคนไทยเลย
ไม่ค่อยเจอคนไทยค่ะส่วนใหญ่จะเป็นคนอเมริกาเลยหรือว่าจะเป็นคนที่มาจากเวียดนามอะค่ะที่เขาแบบพูดภาษาอังกฤษได้เหมือนแบบ native speaker แล้วอะไรเงี้ยเพราะมันเขาอยู่มานาน
อืม แปลว่าเพื่อนร่วมงานเราก็พูดภาษาอังกฤษ
ใช่ค่ะเราต้องพูดภาษาอังกฤษตลอดเลยค่ะจะมีแค่แบบพ่อครัวในครัวจริงๆที่แบบเราสามารถพูดภาษาไทยได้อะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ก็คือคุยกับเซิร์ฟเวอร์หรือว่าคุยกับ customer ก็คือเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยใช่
rate นะคะมาที่ rate
อย่าเพิ่งไปถึงเลยสิคะหน้าตาอาหารขึ้นมาแล้วค่ะพี่รัฐ
อ๋อ พี่รัฐนี่ตื่นเต้น อ๋อเหรอพี่รัฐตื่นเต้นมากเลย
เดี๋ยวให้น้องกุ๊กกิ๊กเนี่ยแนะนำเมนูดีกว่าว่าเมนูเด็ดๆของ
อ่า
ได
ร้านเนี่ย้ มีอะไรบ้าง
จริงๆที่กิ๊กจำได้เรารู้สึกว่าแบบไปกี่ที่กี่ที่ก็ต้องมีเมนูเนี้ยสั่งก็คือ
ค่ะ
crispy chicken ไก่กรอบ แล้วก็ผัดไทยสองเมนูนี้จะเป็นเหมือนแบบเมนูที่แบบ recommend ของร้านเลย
แล้วอันนี้ก็คือเราก็ได้ลองทานแล้วใช่ไหม
ได้ลองแล้วค่ะบ่อยมากเพราะเหมือนแบบเราก็แบบเฮ้ยเขาชอบอะไรกันทำไมคนสั่งเยอะจังก็เลยแบบได้ลองแล้วค่ะ
อร่อยอร่อย confirm <laughs> ลองเหมือนกัน
ใช่
confirm
แล้วลักษณะของร้านเนี่ยเป็นยังไงบ้างเอ่ยแบบภายในตัวร้านหน้าร้านอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะอยากขอยกตัวอย่างเป็นของสาขาที่ตรง downtown ซีแอตเทิลนะคะก็จะ
ค่ะ
ร้านก็จะเป็นร้านที่ค่อนข้างตกแต่งหรูขึ้นมากว่าสาขาอื่นๆนะคะเหมือนแบบ เหมือนเขาจะรองรับลูกค้าที่แบบบางคนก็คือมาเหมือนแบบมาจัดงานพร้อมที่ร้านเลยก็มีอะค่ะมันก็เลยจะจัดแบบค่อนข้างเป็นไทยที่สวยขึ้นมากว่าร้านอื่นๆค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีที่นั่งโซนในร้านแล้วก็โซนนอกร้านนะคะวิวสวยค่ะใช่มองไปจะเห็นเป็น beach เป็นแบบทะเล
สวยร้านเขาก็แต่งสวยน่ารักค่ะเป็นแบบ fine dining
ใช่ ใช่
อ่ะมาถึง rate กันแล้วพี่รัฐ <laughs> โอเค
<laughs> เนี่ยแหละพี่รัฐชอบมากเลยเลน
เนาะอย่างน้องกุ๊กกิ๊กเนี่ยได้ไปทำตัวเสิร์ฟใช่ไหมตอนนั้น rate อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย
น่าจะเท่านี้ขึ้นจำไม่ได้แต่รู้สึกว่าแบบเราไม่ได้ซีเรียสเรื่อง rate ราคาเลยเพราะส่วนใหญ่แล้วแบบเงินที่ได้มาจริงๆจะเป็นมาจากทิปมากกว่าคือเรารู้สึกว่า
อืม
จริงๆเรามาคิดดูเนี่ยทิปได้เยอะกว่า rate อีกนะ rate ราคาอะไรเงี้ยค่ะใช่
อื ม rate ก็สูงแล้วนะตอนที่กุ๊กกิ๊กไปน่าจะแบบว่า11 เหรียญหรือ12เหรียญประมาณนี้นะแต่ตอนนี้คือ
สูงค่ะ ใช่ ใช่
rate ซีแอตเทิลก็ขึ้นแล้วเป็น13 จุด
อ๋อจำไม่ได้เหมือนกันแต่รู้สึกว่าแบบได้ทิปเยอะมากได้ทิปเยอะมากจริง
ขึ้น
เนาะก็สำหรับ
ได้ทิปด้วย ค่ะ
ตำแหน่งผู้ช่วยเสิร์ฟเนาะ server assistant เนี่ย rate ก็จะอยู่ที่13.50
ก็จะมีทิปที่แบ่งจากเซิร์ฟเวอร์ให้ ค่ะแต่ทีนี้สวัสดิการของทางร้านน่ะน้องกุ๊กกิ๊ก
ๆใช่ ค่ะก็จะมีเราก็จะได้รับประทานอาหารฟรีตอนพักระหว่างทำงานที่ร้านใช่
ไม่ต้องเสียตังค์เนาะเออ
ใช่ค่ะ
สั่งอะไรก็ได้หรือว่าเขาจะมีจัดสำหรับพนักงาน
ก็เราสามารถเลือกได้เลยค่ะในร้านเมนูในร้านเหมือนเขาจะมีเมนูที่แบบเมนูพนักงานสามารถกินได้ไม่เสียตังค์แล้วก็เมนูที่พนักงานสั่งได้แต่ว่าจะคิดแบบจะคิดเป็นส่วนลดแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สวัสดิการมาแล้วที่พักใช่ไหมคะ
มาในส่วนของตัวที่พักก็อันนี้เราพักกับที่บ้านนายจ้างของเราเลยใช่เปล่า
เออ
ใช่ ใช่ค่ะก็คือพักบ้านนายจ้างเลยก็จะมีทุกอย่างให้พร้อมอยู่แล้วนะคะแบบว่าก็เหมือนอยู่กับคนไทยปกติเลยแล้วก็พี่นายจ้างจะดูแลเราดีมากๆแบบจัดหาพวกแบบฮีเตอร์ให้เราหนาวอะไรก็สามารถบอกพี่เขาได้เลยพี่เขาแบบดูแลเราจริงๆขาดเหลืออะไรก็บอกพี่เขาได้อะไรเงี้ย
ในส่วนของค่าที่พักเนี่ยตอนนี้ก็จะอยู่ที่ 475 เหรียญต่อเดือนเดี๋ยวมาดูบรรยากาศภายในห้องพักกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
<laughs> เป็นแบบนี้ใช่ไหม
นี่อันนี้ก็จะเป็นส่วนห้องน้ำใช่ไหม
ใช่
แล้วคือแบบอุปกรณ์ทุกอย่างแบบครบครันเลยป่ะแบบอาหารหรือว่าแบบตู้เย็นเครื่องครัวเราสามารถใช้ได้เลยไหม
อ๋อ ใช่ ใช้ได้เลยค่ะเราจะ จะยืมของหรือว่าจะใช้อะไรก็ได้เลยแล้วก็เรื่องอาหารเนี่ยเหมือนแบบปีที่กิ๊กไปนะคะคือพี่เขาก็จะให้สามารถกินอาหารในบ้านได้เลยเหมือนอาหารที่แบบพี่เขาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือสามารถ กินได้ในตรงนั้นเหมือนพี่เขาก็ดูแลในเรื่องอาหารเราส่วนหนึ่งด้วยใช่
แต่เหมือนบอกว่าของในตู้เย็นหยิบได้เลยกินได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่เขาซื้ออะไรมาก็กินได้หมดเลยค่ะเหมือนแบบสมมติเขาซื้อโดนัทมาก็เราก็สามารถกินได้ก็เหมือนแบบเหมือนใช้ชีวิตอยู่ในบ้านเราเองเลยค่ะ
เหมือนเป็นครอบครัวหนึ่งเลยเนาะทาง
ใช่ค่ะ
นายจ้างใจดีไหมในความรู้สึกของเรา
นายจ้างใจดีมากค่ะเรารู้สึกต้องแบบใจดีคือเขาไม่ได้ใจดีแค่กับเรานะคะคือแบบเขาใจดีกับพนักงานในร้านด้วยแต่ยิ่งกับเราคือเขาก็ยิ่งเอ็นดูเราเหมือนแบบดูแลเราเป็นลูกคนหนึ่งเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วการเดินทางไปทำงาน เดินทางแบบไหนเอ่ย
การเดินทางไปทำงานนะคะ
ค่ะ
ถ้าพี่ที่บ้านไปเขาว่างก็เขาก็จะดูแลรับหน้าที่ไปรับไปส่งให้นะคะหรือว่า เราก็สามารถไปบัสได้ซึ่งบัสเนี่ยกิ๊กจำเรทราคาไม่ได้แต่รู้สึกว่าไม่แพงแล้วก็
ค่ะ
ไปได้สะดวกค่ะเราสามารถดูใน Google Map ได้ว่าเราจะต้องการไปที่ไหนแล้วเขาก็จะบอกเวลา ของรอบรถให้แล้วก็เวลาที่ประมาณว่าจะไปถึงนะคะแล้วเราก็สามารถตาม Google Map ไปได้เลยซึ่งแบบไม่ผิดแน่นอนแล้วก็สะดวกมากๆ
ค่ะ
และอย่างในรูปเนี่ยอันเนี้ยเราไปทำกิจกรรมอะไรกันบ้างอันนี้มีนายจ้างพาไปไหมหรือว่าแบบเราไปเที่ยวกันเองหรือหลังจากเลิกงานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
หรือไปเที่ยวกันเอง เที่ยว
มันจะมีทั้งนายจ้างพาไปหรือว่าเราไปเองนะคะอย่างนายจ้างพาไปอย่างกิ๊กเนี่ยได้มีโอกาสไปที่โอริกอนด้วยก็คือทาง Bai Tong อะค่ะเขาจะมีสาขาอยู่ที่โอริกอนด้วยแล้วเราอะก็เหมือนแบบได้ไป food festival ของที่นั่นพอดีเหมือนที่โอริกอนเขาจัดงานทำอาหารแล้วก็เหมือนแบบได้ไปทำงานที่นั่นแล้วก็ได้ไปเที่ยวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีการไป tubing หรือว่าไป นอน ห่วงยางแล้วก็ล่องตามแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นการแบบ อาบแดดอะไรอย่างนี้แต่เราก็เหมือนแบบได้ไปเที่ยวเนาะไปเห็นเมืองเขาแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่เที่ยวเกี่ยวกับธรรมชาตินะคะไปพวกแบบไปปีนเขาไป hiking
ก็เกือบครบครันแล้วเนาะ
ชั่วโมงงานต่ออาทิตย์ดีไหมอันนี้ถามแทนน้องๆ
ใช่คือจริงๆกิ๊กรู้สึกว่างานนี้เรามันโชคดีตรงที่เราสามารถคุยกับนายจ้างได้ว่าเราต้องการทำเท่าไหร่เท่าไหร่เหมือนเลือกตารางงานเราสามารถคุยกับนายจ้างได้เลยว่าโอเคเราขอว่างวันนี้วันนี้วันนี้นะวันไหนขอไปเที่ยวก็บอกไปเลยว่าโอเควันนี้ขอหยุดนะคะอะไรอย่างเงี้ยคือเราคุยได้เลยหรือว่าชั่วโมงที่ขอไปเราสามารถแบบจัดกับนายจ้างได้เลย
<laughs> เผื่อใครยังเล็งจะเล็งงานนี้อยู่
แต่ว่าก็คงไม่เกินกับที่เขากำหนดไว้อะค่ะแบบว่าชั่วโมงมันเกินไม่ได้ใช่ไหมคะตามกฎหมายแล้วก็จะไม่เกินใช่
คือบางทีเขาก็คิดเป็นโอทีให้ ก็จะมีอยู่เอาให้40 แต่บางทีก็จะมี
ใช่ค่ะมีคิดเป็นโอทีให้
แล้วเรามีอะไรอยากจะแนะนำน้องๆไหมแบบเผื่อว่าอยากจะไปปี 2021 อะไรอย่างเงี้ยมีต้องมีเตรียมตัวยังไงบ้าง
ค่ะ
ก็สำหรับคนที่สนใจจะไปงานนี้เนาะก็จะบอกว่างานนี้เป็นงานที่ดีมากๆเลยคือเราไม่แทบไม่ต้องจัดการอะไรเองเราก็ไม่ต้องคิดมากเลยรู้สึกว่าแบบเป็นประสบการณ์เนาะได้แบบได้ไปเจอเพื่อนคือภาษามันได้อยู่แล้วแหละเพราะเราไปอยู่ในเมืองเขาเนาะเราก็ต้องใช้ภาษาพูดคุยกับคนในเมืองนั้นอยู่แล้วแต่เรารู้สึกว่าสิ่งที่ได้มากกว่าภาษากลับมาหรือว่าได้มากกว่าเงินนะมันคือประสบการณ์แล้วก็ความทรงจำที่ดีๆอะค่ะแบบ เรา มีเพื่อนใหม่เราได้ลองทำงานรู้สึกสนุกไปกับมันรู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับการเตรียมตัวที่จะไปก็คงแนะนำให้แบบดูหนังฟังเพลงที่เป็นภาษาอังกฤษมากๆฝึกภาษาเราไปเนาะให้มันแบบคุ้นหูไปว่าเฮ้ยเขาพูดอะไรอะไร
แต่แอบรู้มาว่า น้องกุ๊กกิ๊กก็ได้ตังค์มาเยอะนะคะ
ก็ได้เยอะค่ะยังไม่ได้แลกด้วยใช่ได้เยอะได้เยอะอยู่
ใช่ไหม ปีแรกได้เยอะมากเหมือนกันนะ
เยอะมากค่ะ
ใครอยากรู้ใครอยากรู้อยากถามถามหลังไมค์ได้
อุ๊ย ได้ค่ะทักมาสอบถามข้อมูลได้ค่ะยินดีจะช่วยค่ะ
คำถามเป็นคำถามยอดฮิตที่พี่ๆชอบถามเนาะทำไมเราถึงเลือกไปกับ
เออ
American Learning เอ่ย
อืม ค่ะ
อ๋อจะบอกว่า American Learning เนี่ยคือแบบ เอเจนที่แบบดีมากๆคือเขาแบบดูแลเรื่องเอกสารดูแลไม่ใช่แค่เรื่องเอกสารด้วยนะคะดูแลให้แบบดีทุกอย่างเลยรู้สึกว่าการจัดการอะคือกิ๊กอะอย่างกิ๊กคือกิ๊กเป็นคณะที่แบบเรียนหนักอยู่แล้วเรารู้สึกว่าเราไม่อยากมาวุ่นวายเรื่องการจัดการเอกสารอะไรหรือไม่ต้องมาตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งพี่เขาจะเป็นคนจัดการแล้วก็ตามให้เราทุกอย่างเลยคือบางทีพี่เขา
ค่ะ
message มาหาเราเลยว่าเอออันนี้ต้องส่งแล้วนะอันนี้ต้องทำแล้วนะอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเรารู้สึกมันเป็นการใส่ใจที่ ดีมากๆแล้วเราก็ไม่ต้องไปโฟกัสกับเรื่องนั้นขนาดนั้นเหมือนแบบพี่เขามา ยื่นมาดูแลให้เราแล้วอะไรเงี้ยค่ะรู้สึกว่าไม่ทิ้งเด็กเลยด้วยเพราะว่าก็มีแวะไปเยี่ยมที่ตอนที่ทำงานด้วยอย่างเงี้ยค่ะพี่ใส่ใจเด็กมากแล้วก็ดูแลกันดีมากๆเลย
ขอบคุณ
ขอบคุณ
รู้สึกว่า
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ขอบคุณค่ะขอบคุณเหมือนกัน
ขอบคุณขอบคุณค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ก่อนจากกันไปเนาะวันนี้เดี๋ยวพี่ให้น้องกุ๊กกิ๊กเนี่ยบอกสโลแกนหน่อยว่าแบบเกี่ยวกับร้านเนี้ยแบบสโลแกนสั้นๆอะ
ค่ะ อืม
ว่ายังไงบ้างเอ่ย
สำหรับงานนี้ให้อะไรกับงาน
ใช่ เป็นงานดีที่แนะนำให้ทุกคนไปทำเนาะเป็นงานที่ทำแล้วเหมือนอยู่ที่บ้านสบายใจอยู่ทุกอย่างคือไม่มีเรื่องต้องเครียดขนาดนั้นเลย
ค่ะบอกเลยเลยแต่ว่าเลิศนะแต่ต้องสัมภาษณ์ให้ผ่าน
ก็ ใช่เลย เรื่องสัมภาษณ์ก็สู้ๆนะคะทุกคน
สู้ๆรับปีที่แล้วรับสองคนโอเคค่ะก็วันนี้
เนาะก็สำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณน้องกุ๊กกิ๊กมากๆนะคะที่ร่วมมา
อืม
ค่ะ
พูดคุยรีวิวงานให้กับพวกพี่เนาะ
ค่ะ จ้า thank you มากๆนะคะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่
ค่ะโอ
บ๊ายบ
ะ
เคบ๊ายบายสวัสดีค่ะแล้วเจอกัน
าย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเค
วันนี้
สำหรับวันนี้การรีวิวงานร้าน Bai Tong นะคะก็ได้จบลงไปแล้วว่าถ้าน้องๆคนไหนมีคำถามเพิ่มเติมอยากจะสอบถามเข้ามาก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ที่ช่องทางที่พี่ทิ้งไว้ให้เลยเนาะ
อืม ค่ะ ค่ะแล้วเจอกันอีกทีหนึ่งอาทิตย์หน้านะคะ
โอเค ใช่ก็เดี๋ยวมาคอยติดตามดูกันเนาะว่าอาทิตย์หน้าเนี่ย Job of the Week พี่จะพาไปดูกันที่งานไหน สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ